เออเดี๋ยว
โอ้
บอกว่าอยู่ในรถเขาจอดอยู่ตรงนี้
ครับเด้อของลุงพันธุ์นะครับบานนี้
อันนี้มัน
เดี๋ยวแล้ว
ไม่ไม่ใช่โอ้
หึ
ต้องอันนี้ด้วยกับอันนี้ด้วยมันผสมกัน
บ่
สามอย่างเหรอ
เมี่ยงนะสามอย่างเลย
เอออ่ะ
เอากัดทีละอย่าง
นะ
เดี๋ยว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 
เอาเอาเอาพริกเข้า
อ๋อ
อ่าแล้วก็แล้วก็พริก
โอ้ย พลิกอีกบานนี่
อ่ะดูนะสามอ่ะสาม
นะครับ บรึบ
เอาลุง
บลึก
เอา
พันธุ์
กึกกึก
นะ
ลุงพันธุ์จะกินอะไรเนี่ย
โย
อืมโย
บรรยากาศเลย
เข้าทางไหมใช้ได้ไหมเดี๋ยวไหม
แจ๋วเลย
อะไรนะลุงพันธุ์เขาเรียกอะไรเหรอ
หืมเฟือง
เขาเว้าเมี่ยงเผลอบ้านเฮาเอาเว้า
ตื่นเลยไหม
เอา
มาเฟืองมาเฟืองจำเกินนี่นะ
แล้วเพิ่งจำเกิดซื้อๆบ่
ปาดบักพริก
นะ
อ้า
น้ำลายแตกเลย
ว
อือหือ
อ่า
โอ้โหอร่อยไหม
แล้วเฮากินเอาเมี่ยงค่ำเมี่ยงเผลอแบบนี้นะ
เปรี้ยวไหม เปรี้ยว
ตื่นไหม
มันขาดอันนั้น มันขาดพักอีเลิศ
อะ
โอ้ต้องเอาผักอีเลิศห่อ
ผักอีเลิศ
ผักอีเลิศคืออะไรอ่ะ
แมน
ใบชะพู
โอ้ผักอีเลิศห่อ
มีอยู่เด้ผักอีเลิศเนี่ยนะ
เด้กระถินนี่กระถินนี่
มีเด้
มีแมนมีแมนมีแมน
มันบ่มี
อือหือ
กระถินนี่ดิผู้พัน
ผักคำพู
โอ้คำพูนี่
โอ้
จ้าผักคำพู
ผักอีเลิศมันสิมีอยู่นะปกติข้างหลังนี่
มันมีแมนผักคันถิน
กระถินกระถิน
โอ้กิน
โอ้ยกระทิงก็อยู่ใกล้โพดไอเอ้ย
เจ้าอยู่ไสน่ะ
มันอยู่ตามมีแมนมันอยู่เคอมันมันอยู่ตาม
มันเป็นยัง
เอาผักผัก
อือหือ
อ่า
กระถิน
โอ้ยมันเป็นเพกินไม่ได้
อือหือ
หืม
อะไรบ่วะ
มันเป็นเพ
เป็นเพี้ยเหรอ
อ้าวเพ
เออใช่
เออกินไม่ได้
ขอโทษ
จวดไหมหมอ
ขอโทษทีไม่ได้ดู
กินไม่ได้
ขอโทษขอโทษไม่ได้ดู
จวดเลยจวดเลยพี่น้องเอ้ย
จวดบ่
หัว
อ้าว
อย่าบอกใคร
อ้าว
ไหนดูทำหน้าตาที่มันอร่อยแค่ไหน ขอดูหน้าตาหน่อย
ครับ
มันรสชาติเป็นยังไงลุงพันธุ์
หืม
รสชาติเป็นยังไงตอนเนี้ย
ไม่เราสมสม
หอมตะไคร้อ่ะ
ส้มๆแล้วก็
ๆแล้วก็มีตะไคร้
โอ้น้ำลายค่อยแตะน้ำเจ้าละบาดนี่
เหมือนกันเลย
โอ้ยอย่าบอกใครพี่น้องเลยแซ่บ
เอาแม่
อืม
เป็นแซ่บใครไม่ได้กินโอ้ย
ออกหูเลยเนี่ย
ขอตะไคร้
ออก
โอ้ย
อ่ะอ่ะอ่ะลอง
ได้ไหม
บักพริกเนาะครับเนาะ
ดูลองดู
ขอตะไคร้อะอยากกิน
คุณน่ะ
อ่ะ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 ลองดูเพราะว่าอยู่
ตะไคร้อะ
อืม
เหนือไม่ได้ทาน <laughs> เอา
ไม่ปกติ อันนี้คิดเองหรือว่ามัน
ไม่เป็นเมี่ยงประจำบ้านเขา
อ๋อนี่เขาเรียกเมี่ยงเหรอ
อืม
มันนอกของนาก็กินไปแล้วนี่นะ
จ้า เมี่ยงประจำบ้านเขา
เมี่ยงก็กินไป
นะครับเด้อเบิ่งลุงพันธุ์เพิ่นกิน
โอ้ยเนาะ
อืมประจำบ้านลุงพันธุ์
เนี่ยเอามันเหี่ยแล้วเนาะ
อ่าเอาเลยหนึ่งสองสามลุงพันธุ์
หืม
อืม
หนึ่งสองสาม
บลุบโอ้โห
เลิ ฟโอ้
นะครับเนาะแซ่บนะครับเนาะ
โอ้ โห
เค็มเกลือ
เค็มเกลือ
อืม
จะใส่หลายตีลา
ไม่เห็นเปรี้ยวเลย มันไม่ได้เปรี้ยวเนี่ย
มันก็ไม่เปรี้ยวเท่าไหร่ครับ
อันมันเป็นมะเฟือง
พอดี
ไม่เปรี้ยวเลยใช่
หวานบ่
ไม่ไม่เปรี้ยวเลย
ใช่
สำพอยังหน้าเอตตาตาเสยเนาะ
ฮะ
หน้าตาเสยที่แท้นะมันไม่ส้มมันไม่เปรี้ยว
บ่ตัวมันใดมันอยากสุกมันก็หวานนะ
ใช่ย่า มันอร่อยตรง
สุดเลย
อร่อยตรงตะไคร้ย่า
อ๋อ อ๋อ
คือไม่เปรี้ยวเลยตอนแรกเราคิดว่าเปรี้ยวโดนหลอกไง
อ๋อ
ตำมะฮุงมาแล้ว
อือหือ ไป จวดตำมะฮุ่งไปตำมะฮุ่งจวด
มากินตำมะฮุงไป ฮะ
ไงอุ้ยข้าวเหนียวนิ่มจังเลย
เนาะ
ร้อน
อ่าฮ้อนแล้วข้าวเหนียวพอดีเลย มามามากินด้วยกันสะพัดเรา
ลงเลย
ไม่กิน ไม่กิน
อ๋อยาชีกินไม่เผ็ดเหรอคะ
ค่ะ
อ่ะๆอร่อยอยู่ไม่เผ็ดแซ่บ
อืม อร่อย อร่อย
อืม
เออมันแบบลีน่า
แต่นิดเดียวเอง
แม่
ไม่เผ็ดลูก
หนูหนูกินน้ำไปด้วยนะ
แกงหน่อไม้ด้วย
อืม
มาอยู่เร็วๆมันอยู่มีบอกมีมากินข้าว
ช้อนมาอยู่ไหน
กินนู่นเลย
อยู่แพ้แห้งเนาะแพ้แห้ง แพ้แรง
อืม
อืม
แกงหน่อไม้อร่อยแกงหน่อไม้อร่อยนั่นว่า
อืม
ถ้ามีมันตักยาก
อืมแกงหน่อไม้อร่อย อร่อยมาก
อืม
อ้าวเท่าไหร่มะเขือเทศมา
อร่อย อืม
นั่งดีๆ
แต่ใช้มือกินใช่ไหมไม่ได้ใช้ช้อนกินใช่ไหม
เอามานั่งกินด้วยกัน
มันจะอร่อย
มา
เอามากินน้ำเดี่ยวเยอะ มานั่งน้ำเดี่ยวพี่
เห็นไหมมานั่งน้ำเดียว
เออมานั่งน้ำเดี่ยว
มามา
มานั่งกินน้ำเดี่ยวนะ
หนูไม่กล้ากิน
ถ้าใช้มือมันจะอร่อยลูก
ไอ้มือไงคะอืมมีไข่ด้วยจ้ะได้ไข่อ่ะเผ็ดกินไข่ ไข่จะได้ไม่เผ็ด
อืม
ถ้าไปเกี่ยวข้าวเหรอ
หนูหนูอ่ะอ่ะไม่ต้องกินลูกเอากินไข่ลูก
มันเผ็ด
เผ็ดก็ต้องกินมากินอย่างอื่น
กินไข่ กินไข่มะกินไข่กินปลา
มันจะมีไข่ต้มอยู่หวานเล็กน้อย
มันเป็น
เดี๋ยวไปเอาไข่ต้มก่อน ไข่ต้มย่าให้มา อืมมันในกระเป๋า
เล็บเหรอมีมันมันได้ตำมะฮุ่งมีเพชรตำมะฮุ่งเสื้อผ้าอืมตำมะฮุ่งอันนี้นี่เผ็ดเหรออืม
หมดแล้วมันแตกแล้ว
แตกแล้วไงจะแกะให้หัวยังเดี๋ยวแกะให้
ยังไม่หมด
สำหรับคลิปนี้นะคะย่าก็ฝากด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดติดตามช่องย่าชีกกอกด้วยนะคะสวัสดี.